สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ObantO TV ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเกม Shank สอง ซึ่งมีคนบอกไว้ว่าเกมนี้มันโหดมันแล้วก็เถื่อนดีมากครับ พวกเราก็เลยอยากจะลองเอามาเล่นดูครับ โอเคมาเราเริ่มเล่นดีกว่า อ่า มา เล่นเริ่มจากโหมด เอ่อ ยากเลยแล้วกันนะครับ โอเค ด่านที่หนึ่งนะ อาวุธ Heavy Weapon ที่ใช้อย่างแรกก็คือ Machetes ก็คือดาบ โอเค ดาบ Machetes อันเนี้ยครับ โอเค ได้เลย แล้วก็มีดปลา สุดท้ายก็เป็นระเบิด ตัวละครที่ใช้ก็คือแชงค์ครับ ก็พระเอกของเราเนี่ยเอง <laughs> มา ลุย มาละ ดูสิ โอ บี อ๋อ to charge โอเค มีรถอยู่คันหนึ่งกำลังขึ้นอยู่ในภูเขา ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในคนผู้โดยสารของรถคันนี้ครับ หยุดอยู่ตรงนั้น
Take my money.
เอาเงินของฉัน ไป
This is all I have.
นี่คือทุกอย่างที่ฉันมีแล้ว อ้อ และทุกๆคนก็วิ่งออกจากรถไป ทิ้งเราไว้เพียงลำพัง
Look at this
ดูเจ้าตัวตลกตัวนี้สิ ฮะ โอ้โห มันสมน้ำหน้า <laughs> บังอาจทำขวดเราตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดนเจอสั่งสอน นะ X to shank someone นะ นี่ someone someone อ้าว ไม่โดน อืม someone โอเค อ้าว มาแล้ว อืม อืม L X to เออ เออ โอ้ย นี่แน่ เสย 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 นี่ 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 อืม เสย เสย โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองปุ่มกันดีกว่า นี่ X ฟัน โอเค เนี่ย กระโดด โอเค กระโดด กระโดดได้ โอเค ชั้นเดียว อันเนี้ย อ๋อ อันนี้ปลา โอเค เห็นเมื่อกี้บอกชาร์จได้ อืม อ๋อ ชาร์จ โอเค แล้วก็เนี่ย นี่ฟัน ฟัน ฟัน โอเค ใช้ heavy weapon อันนี้ปุ่มนี้ทำอะไรได้ อ๋อ ทำอะไรไม่ได้เลย โอเค แล้วเนี่ย อ๋อ นี่ตะครุบ โอเค ตะครุบเหยื่อ เอ้ย อันเนี้ย เฮ้ย โอ้โห ระเบิด อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอเค อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็ตะครุบเหมือนกัน แต่ว่าเป็นตะครุบ ตะครุบใหญ่ฮะ นี่ตะครุบเล็ก โอเค ตะครุบเล็กกับตะครุบใหญ่ ได้ละ ได้ละเนี่ย โอเค อันนี้กลิ้ง กลิ้งหน้า กลิ้งหลัง โอเค มา ลุย ชึบโอ้อืม นี่นะเจอตัว มา เออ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 เสยอ้าวเสยไม่โดนเสยเสยเสย ก็อืม เฉือน ปาดคอหลุดนี่มีรถเหรอะทำลายโอเค ลุยลุยลุย เอาละ เกมนี้ เลือดสาดกระจายนี่นะต้องนี่แล้วก็เอาอีก เฉือน โอ้โอ้โอ้ยหลบหลบเออมามาสิ เฮ้ยชอโอ้เออเออเออเคลี้ยงแล้วก็เฉือนต่อ เฮ้ยโดดไม่อืมหลบหลบหลบ มาสินี่เอาตัวหลังก็ได้ เออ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  เออ แล้วก็อืม ก็เออลอยโอ้โหเออเออเออฟันแขนหลุดเลย โอเค อะไรเนี่ย อาร์ บี to drink อ๋อปุ่มนี้เอาไว้กินน้ำ โอเคกิน อืมเพิ่มเลือด เอาละอันนี้มีอะไร Y to use heavy weapon อ๋อทำลายเกาะด้วย heavy weapon ใช่ไหมได้ เฮ้ยมีอะไรเนี่ยเออปลา มามาตื่นตื่นแล้วก็ โอ้โหอ๋อมีเคาน์เตอร์ด้วยแล้วก็อืมโฮมรัน นี่นะเฉือนอืมอืม อืมโอ้ นี่นี่นี่ตก map เหรอตก map เออเออ มาเออเสยเสยเสย แล้วก็กระโดดเฉือนอืมเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อดื่มน้ำโอเค นี่อ๋อสไลเดอร์เว้ยเอ้ยสไลด์ลงไป อะไรเนี่ยกด B to throw โอเค เออ โอ้ระเบิดเลย <laughs> ฮ่าฮ่าอย่างโหดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันมีปืนไว้ยชิบหายหลบหลบหลบก่อนโอ้ยอืมโอ้โหยิงโดนตัวเองสมน้ำหน้า เดี๋ยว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 กินน้ำก่อนอืมกินน้ำย้อมใจ ไปอันนี้โดดข้ามโอเค ไป อาร์ ที to counter โอเค counter อืมเจ็บอันนี้ counter อีกโอเคโอ้ย มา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 อึ๊บเคาน์เตอร์เออโอเคมาเคาน์เตอร์ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเคาน์เตอร์โอเค อึ๊บอ้าว เออไม่เคาน์เตอร์ก็ได้ทุบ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 อืม โอเค ทำลายกล่อง เอาละ นี่ต้องไต่ไปใช่ไหม ไต่ แล้วก็ข้ามมา เฮ้ย มีนก โอ้ นก ยิงนกก่อน อืม ยิงนก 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 นก อืม อืม แล้วด้านล่างมีตัวหนึ่ง ดูดบุหรี่อยู่กับถังแก๊ส งั้นก็ต้องเจอนี่ อืม ระเบิด เออ เก็บของ โอ้ย มีอีก ไป เอาละ โอเค ตรงเนี้ย มีหนึ่ง สอง สาม สี่ตัว งั้นก็ต้อง หาระเบิดไปกิน แล้วก็ เออ ระเบิด เฮ้ย จึ๊บ อืม ปาไป เฮ้ย โอ้ เออ อุ้ย เออ เฉือน ก็อีกตัว เฉือน อืม อันนี้ ปา กระโดด ทุบ ทุบ เคลี้ยง ใส่ อืม โดด และเฉือน มาสิ มาสิ เออ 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 อืม ยังโหด อันนี้ของใช้ได้ไหม โอเค อะไรเนี่ย Prismo Bio โอเค ชีวประวัติของ Primo เหรอ อืม อืม โอเค ขึ้นมา ตรงนี้มีสไลเดอร์ให้เล่นไหม ไปเลย โอ้ โดด ข้าม กับโดนไฟเผาละ มาละ ลง เดอะจังยาร์ด ลงรถนะฮะ โอเค
Look at this
อันนี้อะไรเนี่ย เสยขึ้นเพื่อทำ high score แต่ไม่สนหรอก high score high score ไม่เอา เอาความมันไว้ก่อน อืม นี่ นี่มันสุดต้องใช้อันนี้ เออ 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 นี่ อุ้ย หนึ่ง เฉือน นี่ ลอย ลอย ลอย
Do I have to do everything around here?
มีอะไรให้ฉันทำรอบๆนี้ไหม โอเค ไม่มีหรอก กด โอเค กดอันนี้เพื่อ โอเค เพื่อเรียกรถมา แล้วก็หยิบอันนี้ จากนั้นกดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เข้าไป ตี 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 อืม ตีจนเจ๊ง โอเค อันนี้อาวุธเหรอ โอเค ฟาด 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 เอาละ เจอตัวประกันแล้ว มา
Thank you.
ขอบคุณ ครับ
You may need this.
คุณคงต้องการสิ่งนี้ โอ้โห อืม เลื่อย เชนซอเว้ย New Heavy Weapon โอเค Shank Signature เหรอ อาวุธถนัดของแชง โอเค จะทำให้ทุกสิ่งที่ขวางหน้าต้องตาย สิบ damage กับตัวใหญ่ แล้วก็ ยี่สิบ damage กับตัวอ้วน โอเค นะ ได้ของดีแล้ว ลองใช้ก่อน อืม เสร็จเราได้เลิกละ
Hey,
Did you hear about the guy who took his arm?
มีตัวอยู่ข้างล่าง แล้วก็แอล
Mess.
ที เพื่อ
If he was here, I I'd take him out.
ตะครุบใหญ่โอ เคตะครุบใหญ่ มา เออ เฮ้ย แล้ว โอ้ย ปืน เคาน์เตอร์ เออ แล้วก็กระโดด นี่ หันหน้า โอ้ หันหน้าขาดเลย เอาละ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ น้ำเว้ย อืม ดื่มน้ำ เฮ้ย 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 เสียงอะไรเนี่ย โอ้ ที่บด กด อาร์ เพื่อหลบ โอเค หลบ แล้วก็ เออ ปลา โอ้ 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 ชิบหายแล้ว โอ้ ต้องข้าม เออ แล้วก็ให้มันตก ให้มันโดดตกตรงนี้ใช่ไหม โอเค เออ ตกไป โอ้ย นี่นะ โอ้ย เฮ้ย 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 ยายายามา ยามา โอ้ เอ้ย ยา เอ้ย ยายายา โอ้ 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 เออ เออ เอ้ย นั่นแหละ ล่วงไปเป็นน้ำผลไม้ซะ อ้าว อ้าว โดนมา โดนมา เออ ล่วงไป สมน้ำหน้า โอเค โอ้ กว้างไว้ เดี๋ยวนะ ตั้งหลักก่อน ไป เฮ้ย ชึบ อืม โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มีระเบิดอยู่ เก็บ แล้วก็
Quiet.
อันนี้เหรอ ไหน ปลา โอ้ ก็ อืม เฉือนหน้า เอ้ย ชึบชึบ โอ้ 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 นี่ อืม เอาอีก โอ้ เออ เออ โอ้ย เฮ้ย มีมีด ต้องเก็บ โอ้ เออ เออ โอ้ย ชึบ อืม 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 เอาละ เออ เออ เอามีดไปกิน เฮ้ย ชึบ เออ โอ้โห เคาน์เตอร์ด้วยกระทะ อันเนี้ย เอามีด เอามีด เออ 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 โอ้โห โหด โหด โอเคนะ มีเคาน์เตอร์ด้วยกระทะละ ต้องหยิบกระทะมาใช้บ้าง ละ อาร์ บี โอเค ลาซอ ไบโอ โอเค นี่ขวด นี่ระเบิด หยิบ เฮ้ย ระเบิดเต็มเว้ย โอเค โอ้โห นี่ไง โอ้ นี่ ลาซอ โอเค อุ้ย มัน มันดีดหนังยางมาเว้ย เฮ้ย หลบ หลบหนังยาง โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย โดนจับ อย่า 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 เออ นี่นะ damage กับตัวใหญ่ อุ้ย อย่านะ โอ้ย หยิบกระทะก่อน มาสิ มาสิ เอ้ย ชึบ อืม กระทะทุบ กระทะทุบ โอ้ย กระเด็นอีก อ๋อ อย่า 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 เดี๋ยวนี้ เอ้ย โอ้ ทำไมอะระเบิด โอ้เอาระเบิดไปกิน เอาไปอีกดอก เออ เออ แล้วก็จับทุ่ม อืมอืม นี่นะ โอ้ยโอ้ยกินน้ำก่อน เออ เหนื่อย เหนื่อยละ เออ เอา โอ้ เรียกพวก เอ้ย อืม โอ้ย ชิบหายละ โอ้ โอ้ย ยายายา เออ โอ้ ตายเลย โอ้ ทำไมมันโหดจังวะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค โอเค มา เฮ้ย โอ้โห เปิด เฮ้ย ชึบนี่นะ หลบได้ นี่นะ บังอาจเมื่อกี้ท่าเราไว้ โอ้ย อืม อืม เอ้ย ชึบ หลบ แล้วก็ เอ้ย โอ้ย หลบผิดทาง เออ หลบอีก เออ เอ้ย โอ้โห ไม่ ไม่ยอมแล้ว คราวนี้ คราวนี้ไม่ยอม พูด เออ อืม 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 นี่นะ โอ้ ล้ม แล้วก็ฟันสองที จากนั้นก็ อืม เออ เอากำไร เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม อืม มันเริ่มเรียกพวกแล้ว เริ่มเรียกพวกแล้ว โอ๊ย ไม่ยอมหรอก นี่นะ ใครจะโดนอีก เออ ไม่มีทาง โอ้ เอาปาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไป เอาระเบิด โอ้ย นี่นะ นี่นะ เฮ้ย หลบ นี่ เออ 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 ปลา เออ กินของกันเหนียว เฮ้ย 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 มาแล้ว จับ อืม นี่นะ แล้วก็เฉือนออกไป เฮ้ย ชึบกระโดด นี่ เออ โอ้ โดนต่อย นี่ โอ้ย อีกแล้วเหรอ โอ้ ชิบหายแล้ว อย่านะ อย่า เฮ้ย อย่า ไม่ยอมหรอก นี่นะ โอ้ เกือบตายแล้ว อืม โอ้ โมง แล้วก็ดีดหนังยาง โอ้ม ระเบิดแขนกระจุย โอ้ย
Come on, man.
มาสิ เพื่อนออกไปจากที่นี่กันเถอะ
Let's get the hell out of here.
อืม โอเค ไปก็ได้
That was crazy stuff you pulled there.
มันบ้ามาก เลยนะที่นายอยู่ที่ นั่นเนี่ย
Are you part of the rebellion?
นายเป็นคนของพวกกบฏเหรอพวกกบฏไหน
What rebellion? The rebellion against Magnus's new army.
พวกกบฏที่คอยต่อต้านพวกแมกนัส
The new army was supposed to eliminate cartels,
ไง เป็นกองทัพ ที่แย่มากเลย
but they just seem to be taking over where the cartels left off. Drug smuggling, kidnapping, and now murder.
ไม่ว่าจะเป็นการลักพาตัวหรือว่าฆาตกรรม อืม
We're
We stand for freedom!
เรายืนอยู่บนอิสรภาพ
We will destroy the radical guerrillas
และเราจะทำลายทุกอย่างที่ขวางทางเรา
and crush this plague upon our land!
และขับไล่ พวกมันออกไปจากแผ่นดินของเราอือฮึอ่ะโอ้โหโรคหัวใจกำเริบครับ โอเค คุณหมอตรวจหน่อย
Uh, it's no use.
เออ มันเต้นช้ามาก
You only have a few months, General.
คุณ มีเวลาเหลืออยู่ไม่กี่เดือนเท่านั้นท่านผู้นำ
I have an idea.
อ๋อฉันมีความคิดแล้ว อ๋อ นี่คือแมกนัส ที่ถูกกบฏต่อต้าน อ๋อ ตายไปรอบหนึ่ง โอ้ย โอเค นะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้พักไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติดีกว่า ทีนี้เราได้ประวัติของคนมาสองคน อยู่นี่ไหมใช่ไหม โอเค อย่างคนแรกคือ Primo Primo Bio โอเค เขาบอกว่า Primo เนี่ยเป็น mechanic ครับ เป็นช่าง ช่างกล โอเค ของ Primo Moonlight แล้วก็เป็นคนขับ ซึ่งมีหน้าที่ในการขับรถบัสระหว่างเมือง โอเค แล้วก็มีความสามารถที่สูงมาก สามารถขับใน The Kessel Run ได้โดยเวลา ใช้เวลาแค่น้อยกว่า สิบสอง นาทีอีก โอ้ แต่ Kessel Run นี่มันคืออะไรวะ ช่างมัน <laughs> โอเค มา อีกคนนึงที่เราได้มาก็คือนี่ครับ ลาซอสไบโอ เป็นหัวหน้าใหญ่ที่เราเจอในด่านแรกครับ ฆ่าผมตายไปรอบหนึ่งเนี่ย <laughs> โอเค ชื่อว่า เลมัส ซอเบล โอเค ชื่อเลมัสซอเบล เป็นคนของ militia ครับ เป็นพวกกองทัพ แล้วก็ ประวัติของเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งครับ ชื่อว่าเลมัส หรือ A K A หรือถูกเรียกว่าลาซอนั่นเอง A K A เนี่ย ย่อมาจากคำว่า Also known as ครับ ซึ่งแปลว่า เอ่อ หรือถูกเรียกว่านั่นเอง โอเค ซึ่งถูกเรียกว่าก็ได้เช่นกัน เขาบอกว่าลาซอเนี่ยโตขึ้นมาจาก street gang street gang <laughs> หรือถนนนักเลงนั่นเอง แล้วก็กลายมาเป็นผู้ที่ชอบใช้กำลังอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมกับกองทัพของแมกนัสครับ แล้วก็มีความสามารถทางด้านการใช้พละกำลังของตนเอง ก็ชอบในการพวกทรมานอะไรอย่างนี้ โอเค เขาบอกว่าเลซอเนี่ยเคยถูกจับ อยู่ครั้งหนึ่งโดยข้อหามีส่วนร่วมในการสังหารหมู่ที่ออร์ลีน แต่ก็ถูกปล่อยตัวออกมาในที่สุด โอเค อ่า นี่คือไบโอที่เราได้มาสองอัน จากด่านที่หนึ่งนะครับ โอเคละ อืม โอเค สำหรับ part นี้นั้นทาง ObantO TV ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน part หน้าครับกับ Shank สอง part ที่สองครับ โอเค งั้นก็ขอบคุณครับที่คอยรับชม สวัสดีครับ